สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า LG นะครับ ฝาหน้านะครับ เป็นของเพื่อนช่างเนาะ ก็ ต้องการซ่อมบอร์ดด้วยนะครับ ก็ยก มาทั้งเครื่องเลยนะครับ โอเค เพื่อนช่างจากบุรีรัมย์นะครับ ไดเรกนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ อาการก็ไม่มากไม่มายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลือกไม่ได้นะครับ ตัวสวิตช์ volume เลือกไม่ได้แกก็ถอดมาให้แล้วนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาในนี้แหละนะครับ เดี๋ยว แกะ นะครับ ดำๆ น่าจะเป็น คราบน้ำยาอะไรหกใส่หรือเปล่า พิสูจน์กลิ่น <coughs> น่าจะเป็นน้ำยา ฟอกขาวน้ำยาอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยว ผมลองซ่อมตรงนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว มา ถ่ายให้ชมแล้วก็เทสให้ชมนะครับว่า ผ่านหรือไม่นะครับ ก็จุดอื่นใช้งานได้ปกตินะครับ แค่เลือกตัวโปรแกรมตัวนี้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อลองในบอร์ด ตัวนี้ไม่ติดไฟอะไร
เอามาให้น้องเล่น2 คันเลยเอามา
อ๋อตรงกลางข้างบนมันจะไม่มีนะ น่าจะ
เอามานี่อีก เอาไปเก ทำไมเอามาเล่น ของเล่น
ล่างก็ไม่มีแล้วข้างๆหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดข้างละเจ็ด หนึ่งลองหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแล้วมันจะกระโดดไปข้างหนึ่ง นั่นหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด ถูกนะครับ โอเคก็ นะ เสียแค่ตรงนี้นะครับ อาการอื่นเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับก็คลิปนี้สำหรับอาการนี้เท่านั้นเนาะ นะครับตรวจซ่อมมาตรวจเช็ค ตัวลูกบิด เลือกฟังก์ชันนะครับเลือกเมนู ตัวนี้เป็นของ LG นะครับ หมุนไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้ก็นี่นะครับตรงจุดตรงนี้เลยนะครับคาดว่านั่นจะเป็นพวกน้ำยา ซักผ้าน้ำยาที่แรงๆหน่อยนะครับมันหล่นเข้าไปแล้วก็ ทำให้ ขึ้นสนิมขึ้นขี้เกลือขึ้น ถลอกปอกเปิกเนี่ยนะครับ ก็ เท่าที่ดูนะ บอร์ดรุ่นนี้นะครับบอร์ดตัวนี้นะ ตัวนี้เลยเนาะจุดอ่อนเลยเนี่ย จุดอ่อนคือตรงนี้เลยนะครับถ้ามีอะไรเข้าไปเนี่ย เสียนะครับผมคิดว่าคาดว่าตัว ตรงจุดเนี้ยมันน่าจะเสียกันเยอะอยู่ นะครับ ถ้าให้เดานะตรงจุดนี้น่าจะเสียกันเยอะอยู่คือ ตัว บอร์ดเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มันจะเคลือบซิลิโคนหมดเลยนะครับ เคลือบซิลิโคนตัว เมนบอร์ดนะครับเคลือบเรซินซิลิโคนเนี่ยตัวเมนบอร์ดทั้งหมดเลย ยกเว้นใต้ตัวลูกบิดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เคลือบ นะครับก็แค่น้ำเข้าก็พังได้นะครับตรงนี้เนาะเป็นจุดอ่อนของเขาเลยนะครับ ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับเปลี่ยน ตัว RC ต่อปริ้นต่ออะไรไปนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวอาการอื่นเดี๋ยวผมไปลองอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก็เป็นแค่งานซ่อมตัวนี้เนาะ อย่างอื่นเขาบอกว่าใช้ได้ปกตินะครับ ก็ ช่างเขา นะ เอามาหลายเครื่องนะครับ <laughs> เขาก็เลยยกตัวเครื่องมาให้ด้วยเลยอันนี้จริงๆเป็นงานช่างนะครับ คือส่งมาซ่อมแค่บอร์ดก็ได้นะครับถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะผมลองได้นะครับ ตัว LG เนี่ยถ้าท่านลอง ซักลองอะไรได้ปกติเนาะเพราะว่าเปิดเครื่องมาฟังก์ชันซัก กดสตาร์ทกดอะไรมันยังใช้ได้ปกติ ยกเว้นในตัวปุ่มตัวนี้นะครับ ถ้ามันมีปัญหานี่ แบบนี้นะครับ ก็ส่งมา ที่พอบอร์ดก็ได้นะครับทำให้ได้นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องไป ต่อครบฟังก์ชันการทำงานก็ได้นะครับ อาจจะต่อแค่ ตัว pressure แล้วก็ต่อไฟแล้วก็ลอง ดู นะครับ ก็ได้ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองเช็คกันดูนะครับว่า เสีย ตรงนี้หรือเปล่านะครับ